สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับหลุยส์ ซัวเรสยกย่องดาร์วิน นูเยสว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก หลังนูเยสยิงสองประตูช่วยให้อุรุกวัยเอาชนะโบลิเวีย สามศูนย์ หลุยส์ ซัวเรสอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลที่ตอนนี้ยังคงเป็นนักเตะทีมชาติอุรุกวัย และยังไม่ได้ประกาศเลิกเล่นทีมชาติแต่อย่างใดได้ออกมาแสดงความยินดีกับสองประตูที่ดาร์วิน นูเยสทำได้ในเกมที่ทีมชาติอุรุกวัยเอาชนะทีมชาติโบลิเวียไปได้ สามศูนย์ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ทีมชาติอุรุกวัยก้าวขึ้นมารั้งอันดับที่สองของโซนอเมริกาใต้โดยเป็นรองเพ นิยมแค่อาร์เจนตินาทีมเดียวเท่านั้นแน่นอนว่าโอกาสผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของทีมชาติอุรุกวัยนั้นกำลังสดใสเป็นอย่างมากโดยหลุยส์ ซัวเรสกองหน้าที่กำลังจะมีอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ได้ออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของดาร์วิน นูเยสว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยตัวของเขานั้นขอยืนยันว่าการที่ได้อยู่ในทีมเดียวกันกับดาร์วิน นูเยสนั้น ทำให้ตัวของเขานั้นมีความสุขมากๆและตัวผมนั้นก็ยิ่งมีความสุขไปมากกว่าเดิมที่ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าของผมนั้นได้ดาร์วิน นูเยสมาเป็นผู้สืบทอดซึ่งนั่นทำให้ผมเบาใจได้ว่าทีมชาติอุรุกวัยนั้นจะไม่ขาดกองหน้าที่ยอดเยี่ยมไปอีกเกือบสิบปีอย่างแน่นอนใช่ผมคิดแบบนั้นจริงๆว่าดาร์วิน นูเยสเป็นหนึ่งในกองหน้าหมายเลขเก้าที่ดีที่สุด ในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอยู่ในบทบาทนี้มานานและผมก็สามารถรู้ได้ทันทีว่าผู้เล่นคนไหนที่เก่งจริงและผมก็ยืนยันได้เลยว่าดาร์วิน นูเยสนั้นเป็นกองหน้าของจริงและดีที่สุดแล้วในเวลานี้ฟอร์มการเล่นของเขานั้นยอดเยี่ยมอย่างไม่ต้องพูดถึงเขาทำประตูได้ทุกรูปแบบทั้งจากอเท้าทั้งสองข้างและลูกโหม่งเขารู้ด้วยสัญชาตญาณว่าลูกฟุตบอล จะมาอยู่ตรงไหนและบ่อยครั้งที่ตัวของเขาจะไปยืนอยู่ตรงจุดนั้น เพื่อทำประตูถ้าไม่เชื่อคุณลองดูลูกโหม่งทอ นี่เป็นประตูที่สองของเขาในเกมนัดนี้ดูสิใครจะไปรู้ล่วงหน้าบ้างว่าลูกฟุตบอล จะลอยมาหาเขาจากตำแหน่งตรงนั้นแต่เขากลับยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆและโหม่งทำประตูให้กับทีมได้มันช่างเป็นสัญชาตญาณการเป็นกองหน้าที่ยอดเยี่ยมจริงๆผมพูดตรงนี้เลยว่าผมไม่เคยรู้สึกอึดอัดที่ต้องเห็นดาร์วิน นูเยส ลงเล่นเป็นตัวจริงและผมเป็นตัวสำรองในทีมชาติตรงกันข้ามผมรู้สึกเบาใจมากเมื่อทีมของเรามีเขาอยู่ในสนามและผมก็ปรบมือด้วยความดีใจและสุดภาคภูมิใจที่เขาทำประตูได้และตอนนี้ผมสามารถปล่อยมือจากทีมชาติโดยไม่มีอะไรต้องห่วงอีกต่อไปแล้ว และกองหน้าที่ดีที่สุดสำหรับผมคือเขาและเชื่อว่าแฟนบอลอุรุกวัยและลิเวอร์พูลคงจะรู้สึกสนุกสนานที่เห็นดาร์วิน นูเยสอยู่ในสนามทางด้านของดาร์วิน นูเยสที่ได้ฟังคำชื่นชมจากหลุยส์ ซัวเรสด้วยการยกย่องว่าเขาเป็นหนึ่งใน นกอองหน้าที่ดีที่สุดในโลกนั้นตัวของนูเยสก็ตอบกลับไปว่าการที่ผมได้ยินว่าเขาชื่นชมผมนั้นมันทำให้ผมมีความสุขมากจริงๆและซัวเรสก็คือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จักด้วยเช่นเดียวกัน โรมาโนให้ข่าวบาเยิร์นมิวนิกกำลังผวาลิเวอร์พูลและเตรียมกัน ถ้าด้วยการเพิ่มเงินเดือนบวกโบนัสอื้อซ่าให้ลีรอยซาเน่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นได้กำหนดทิศทางที่แน่ชัดแล้วว่าจะใช้ความพยายามในการไล่ล่าตัวลีรอยซาเน่กองหน้าทีมชาวเยอรมันเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้หรือถ้าทำไม่ได้ลิเวอร์พูลก็จะกลับมาให้ความสนใจนักเตะรายนี้อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า หลังมีคำยืนยัน ที่ชัดเจนออกมาว่าลิเวอร์พูลได้กำหนดเป้าหมายเป็นที่แน่นอนแล้วว่าลีรอยซาเน่คือนักเตะที่มีประสิทธิภาพที่จะสามารถเข้ามาแทนที่ของโมซาลาห์ได้เป็นอย่างดี และทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็ชื่นชอบผู้เล่นรายนี้เป็นอย่างมากและติดตามความเคลื่อนไหวของนักเตะรายนี้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วโดยล่าสุดได้มีรายงานจากทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนสายข่าวด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวความเคลื่อนไหวของลีรอยซาเน่ผ่านทางรายการ Here We Go ทางช่อง YouTube ส่วนตัวของเขาโดยกล่าวว่า ลีรอยซาเน่นั้นกำลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลนั้นคือเรื่องจริง ลิเวอร์พูลได้กำหนดเป้าหมายการย้ายทีมของผู้เล่นรายนี้เอาไว้แล้วที่เหลือก็คือลิเวอร์พูลจะทำยังไงเพื่อให้ได้ตัวกองหน้ารายนี้มาร่วมทีมให้ได้ เพราะที่ผ่านมานั้นก็ดูเหมือนว่าทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็แสดงความชัดเจนแล้วว่า จะไม่มีทางปล่อยตัวหนึ่งในปีกที่ดีที่สุดของโลกรายนี้ออกจากทีมไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงต้องมารอดูกันว่าทีมไหนที่จะสมหวังในดีลนี้แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม ที่จะต้องรายงานให้ทราบนั่นก็คือในตอนนี้ลีรอยซาเน่เหลือสัญญาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกจนถึงแค่ปี สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นและในช่วงตลาดหน้าร้อนปีหน้าซาเน่ก็จะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายซึ่งมันอันตรายมากสำหรับบาเยิร์นมิวนิก เพราะถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถโน้มน้าวใจให้ซาเน่อยากย้ายมาร่วมทีมได้แล้ว และก็มันจะไม่มีทางเลยที่บาเยิร์นมิวนิกจะปฏิเสธการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปในราคาถูกได้เพราะไม่อย่างนั้นก็จะมีความเสี่ยงที่จะเสียนักเตะรายนี้ไปแบบฟรีๆในช่วงเดือนมกราคมปีถัดไปแน่นอนว่าในตอนนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกกำลังใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก ที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับลีรอยซาเน่ให้ได้โดยเร็วที่สุดแต่ก็ดูเหมือนว่าตัวของนักเตะรายนี้ขอชะลอเรื่องการเจรจาพูดคุยไกลอ่อน จนกว่าจะจบฤดูกาลนี้แต่ถึงอย่างนั้นในตอนนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็ได้แจ้งกับตัวนักเตะว่าตอนนี้พวกเขาได้เตรียมสัญญาระยะยาวเอาไว้ให้กับลีรอยซาเน่เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และพร้อมที่จะยื่นให้นักเตะพิจารณาได้ทุกเวลา โดยข้อเสนอฉบับใหม่นี้ลีรอยซาเน่จะได้รับการเพิ่มค่าเหนื่อยให้สูงขึ้น รวมไปถึงโบนัสส่วนตัวต่างๆนั้นก็จะได้รับเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าการที่บาเยิร์นมิวนิกยอมทำทุกอย่างขนาดนี้นั่น ก็เพราะทีมของพวกเขานั้นกำลังร้อนใจเป็นอย่างมากว่า อาจจะถูกลิเวอร์พูลเข้ามาตีท้ายครัวและคว้าตัวผู้เล่นรายนี้ไปจากพวกเขา ดังนั้นในตอนนี้บาเยิร์นมิวนิก จึงกำลังพยายามกดดันนักเตะให้เร่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ให้ได้โดยเร็วที่สุดก่อนที่ฤดูกาลนี้จะปิดตัวลง ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าจะเป็นลิเวอร์พูล ที่สามารถโน้มน้าวใจให้นักเตะตกลงย้ายมาร่วมทีม ด้วยหรือจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่จะสามารถต่อสัญญากับลีรอยซาเน่ได้เป็นผลสำเร็จเชื่อว่าเร็วๆนี้เราน่าจะได้รู้คำตอบกันนะครับ ดาร์วิน นูนเยสกองหน้าค่าตัวแพงระยับของลิเวอร์พูลเผยตนพยายามเรียนรู้จากหลุยส์ ซัวเรสหัวหอกรุ่นพี่ชาวอุรุกวัยเพื่อจะพัฒนาศักยภาพจนก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงระดับโลกเหมือนกับคิงหลุยส์ ซัวเรสปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปีและเล่นให้กับเกรมิโอทีมชั้นนำในบราซิลหลุดจากทีมชาติอุรุกวัยนับตั้งแต่จบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามนักเตะถูกเรียกตัวกลับมาช่วยชาติอีกครั้งในเกมปะทะอาร์เจนตินาและโบลิเวียในศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แม้ว่าตำนานหัวหอกลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนาจะไม่ได้ลงเล่นในเกมที่อุรุกวัยบุกทุบทัพฟ้าขาวคาบ้าน สองถึงศูนย์ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่นูนเยสซึ่งฉลองประตูร่วมกับไอดอลของเขาหลังซัดตอกฝาลงใส่แชมป์โลกสามสมัยเปิดใจถึงซัวเรสว่าการได้ฉลองกับหลุยเป็นเรื่องที่สุดพิเศษและดีเยี่ยมที่สุดเขาคือเบอร์เก้าตัวจริงของอุรุกวัยเป็นคนที่สร้างประวัติศาสตร์ผมพยายามที่จะเดินตามรอยเท้าของเขามาตลอดหลุย มีความสำคัญกับกลุ่มนักเตะชุดนี้มากๆเขาเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงซึ่งเขาผ่านอะไรมามากมายในทีมชาติ มันเป็นเรื่องดีที่เขาอยู่ที่นี่ซึ่งเขาช่วยเหลือบรรดานักเตะคนหนุ่มและนั่นทำให้เราได้เรียนรู้จากเขาดาวยิงหงแดง ระบุ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ